สำหรับผล สูงสุดที่จะพึงได้จากคุณพระนั้น เราควรจะพิจารณากันเป็นเบื้องต้น ก่อนแต่จะพิจารณาถึงการที่จะปฏิบัติอย่างไรลงไป นี่เป็นของธรรมดาที่สุด มนุษย์เราจะสนใจในสิ่งใด ก็ต่อเมื่อ ได้ความรู้ความเข้าใจว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์อะไรเสียก่อน เมื่อเราจะลงทุนค้าขายก็ต้องมองเห็นประโยชน์ที่จะได้จากการค้าขายเสียก่อน หรือจะทำไร่ทำนาทำสวนก็ต้องมองเห็นสิ่งที่จะพึงได้จากการทำไร่ทำนาทำสวนเสียก่อน เพราะฉะนั้นท่านจึงแนะให้พิจารณา ถึงส่วนที่เป็นอานิสงส์หรือเป็นประโยชน์ให้ถูกให้ตรง กันเสียก่อน เป็นเครื่องชักจูง จิตใจ ให้ คนเราสนใจอย่างแท้จริงมีความภาคเพียรอย่างแท้จริง ในสิ่งที่ตนจะต้องทำ เดี๋ยวนี้เราอาจจะพูดได้อย่างกว้างๆว่า โลก ทั้งโลก กำลัง ระส่ำระสายเดือดร้อน หาความสงบสุขไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องการเบียดเบียนกัน ในขนาดขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าสงคราม อันเป็นเหตุให้เกิดความลำบากยุ่งยากอย่างอื่นตามมา อีกมากมายหลายอย่างหลายประการนัก จนเรียกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความระส่ำระสายไม่มีความสงบสุข แต่แล้วที่สุดก็มองเห็นได้ว่าการที่โลกไม่มีความสงบสุขนี่ก็เพราะว่าโลก ขาดคุณพระนั่นเอง คุณพระไม่ได้มีอยู่ในโลกหรือคุ้มครองโลกให้มากพอ โลกนี้ทั้งโลกก็ต้องระส่ำระสาย เป็นทุกข์เดือดร้อน บางหมู่บางพวกก็ถึงกับวิบัติฉิบหาย สูญสิ้นไป อย่างนี้ก็ยังมี เพราะว่าคุณพระไม่ได้คุ้มครอง สิ่งที่เรียกว่าคุณพระนั้น มีอยู่ที่การปฏิบัติอย่างถูกต้อง ในศาสนานั้นๆด้วยกันทุกศาสนา พวกที่เป็นพุทธบริษัทอย่างโง่เขลาอวดดี ว่าคุณพระมีแต่ในพระพุทธศาสนา นี่มันเป็นเรื่องของคนโง่ ที่ตั้งต้นมา จากความคิดว่าตัวเท่านั้นดี กว่าคนอื่นของตัวเท่านั้นดีกว่าคนของคนอื่น มีความคิดอย่างนี้อยู่ประจำสันดานเป็นนิสัย คนอย่างนี้แหละที่จะเห็นว่าคุณพระมีแต่ในพุทธศาสนา แต่โดยที่แท้แล้วถ้ามีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมะหรือของธรรมชาติที่ไหนแล้ว ก็เรียกว่าคุณพระได้ทั้งนั้นไม่ว่าในศาสนาไหน ในศาสนาอื่นก็มีคุณพระ ของศาสนานั้นอยู่ด้วยกันทุกๆศาสนา แล้วก็มีส่วนที่จะช่วยให้มีความสงบสุขได้ด้วยกันทั้งนั้น ตามมากตามน้อยตามสูงตามต่ำ เพราะว่าศาสนาแต่ละศาสนานั้น ก็มุ่งหมายที่จะกำจัดเสียซึ่งความชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจะกำจัดเสียซึ่งความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเป็นเหตุให้เกิดความโลภ ความเห็นแก่ตัวเป็นเหตุให้เกิดความโกรธ และความเห็นแก่ตัวนั่นแหละเป็นเหตุให้ลืมตัวให้มัวเมาให้หลงไหล ถ้าปราศจากความเห็นแก่ตัวเสียแล้วก็ไม่มี ทางที่จะเกิดความโลภความโกรธความหลงได้ ดังนั้นการที่ศาสนาทุกศาสนาต้องการจะกำจัดความเห็นแก่ตัวอยู่ด้วยกันทั้งนั้นนั่นก็เป็นการถูกต้องแล้วด้วยกันทุกๆศาสนา จึงเรียกได้ว่าคุณพระนั้นมี อยู่ ตามกฎเกณฑ์ของศาสนาทุกศาสนา ที่คนที่นับถือศาสนานั่นแหละ กลับไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของศาสนานั้นๆดังนั้น คุณพระก็ไม่ปรากฏออกมาไม่ว่าจากศาสนาไหนหมด เมื่อเป็นดังนี้โลกทั้งโลกก็กลายเป็นโลกที่ว่างจากคุณพระไม่มีคุณพระ สำหรับคุ้มครองโลกโลกก็ระส่ำระสายไม่มีสันติภาพไม่มีความสงบสุขดังที่เราเห็นกันอยู่ นี้เรียกว่าเป็นการมองอย่างกว้างขวางที่สุดแล้วว่าโลกมนุษย์นี่ก็ดีโลกเทวดาก็ดีโลกอื่นๆจะเป็นโลกที่สูงขึ้นไปถึงพรหมโลก หรือว่าจะเป็นโลกในเบื้องต่ำที่สุดคือพวกนรกเปรตเดรัจฉานอสุรกายก็ตาม ถ้าปราศจากเสียซึ่งคุณพระแล้วก็จะมีแต่ความระส่ำระสายความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนนานาประการ ถ้ามีคุณพระแล้วก็เป็นการคุ้มครองให้อยู่เป็นผาสุกได้ นี่เรียกว่าเรามองกันอย่างกว้างขวางที่สุดเป็นส่วนรวมพร้อมกันคราวเดียวทั้งโลกและทุกๆโลก ว่ากำลังเดือดร้อนเป็นทุกข์อยู่เพราะการขาดคุณพระ ถ้ามีคุณพระเข้ามาช่วยโลกทุกโลกก็จะมีความผาสุกสงบเย็นเป็นธรรมดา นี่เป็นผลอันใหญ่หลวงของสิ่งที่เรียกว่าคุณพระ ที่จะมองให้แคบเข้ามาเป็นรายบุคคล เป็นส่วนย่อยๆย่อยๆลงไป ก็จะทำให้เห็นได้ว่า คุณพระนี่สำคัญมาก ทำให้เราอยู่ด้วยความปกติสุขมีจิตใจ ที่เป็นธรรม มีจิตใจ ที่ ไม่อาจจะเป็นทุกข์ มีจิตใจ ที่เรียกว่า พร้อมที่จะทำการงาน จะยกตัวอย่างให้ต่ำที่สุด เหมือนว่าเราจะทำไร่ทำนาหาเลี้ยงปากหาเลี้ยงท้อง ก็ต้องอาศัยคุณพระมาช่วยทำจิตใจนั้นให้เหมาะสม ที่จะทำการงาน คืออาศัยคุณพระนั้นมาช่วยทำจิตใจ ให้รู้จักรัก ความถูกต้องความบริสุทธิ์ความยุติธรรม มาช่วยทำให้จิตใจมีความอดกลั้นอดทนมีความขยันหมั่นเพียร และยิ่งไปกว่านั้นซึ่งเป็นปัญหาซึ่งมีอยู่มากมายเหมือนกันก็คือ อาศัยคุณพระนั้นมาช่วยทำให้จิตใจเข้มแข็งเป็นสมาธิ การเป็นสมาธินั่นไม่ใช่สำหรับพวกที่อยู่ตามป่าตามเขา เป็นมุนีฤาษีชีไพรหรือเป็นนักบวช ที่อยู่ตามป่าตามเขา แต่ว่าการเป็นสมาธินี้ต้องการด้วยกันทุกคน ไม่ว่าใครจะทำอะไรต้องทำด้วยใจที่เป็นสมาธิ ถ้าทำด้วยจิตใจที่เคลิบเคลิ้มแล้ว ก็เป็นเสียหายหมด แม้จะทำงานในไร่ในนาในบ้านในเรือนแม้ที่สุดแต่ในครัว ก็จะต้องทำด้วยจิตใจที่เป็นสมาธิ จึงจะทำอะไรได้ดี เพราะว่า จิตที่เป็นสมาธินั่น มีคุณสมบัติ น่าปรารถนาอย่างยิ่ง คือมีคุณสมบัติเป็นความบริสุทธิ์สะอาดผ่องใสนี่อย่างหนึ่ง มีคุณสมบัติเป็นความ หนักแน่นมั่นคงตั้งมั่นนี่อีกอย่างหนึ่ง แล้วมีคุณสมบัติว่องไว ต่อการงานในหน้าที่ที่จะคิดจะนึกจะตัดสินใจจะพูดจะทำมีความว่องไวในหน้าที่ของจิตนั้นนี่ก็อย่างหนึ่ง รวมเป็นสามอย่างด้วยกันแล้วจึงจะเรียกว่ามีจิตเป็นสมาธิ